นะป๊าปี แม่ไปกินข้าวไป เห็นอีตัวเทาแล้วหัวเขาน้ำตาลไหมป๊าปีพี่เห็นตัวนั้นไหม
คอขาว
เนี่ย อ๋อได้บ้านนะได้ที่นอนอุ่นๆด้วยนะ โอ้ป้าออกมากันได้ไงวะ8 ตัว ไปแม่ไปกินข้าวได้แล้วไป ไปกินข้าวไป แม่ไปกินข้าวเร็ว โอ้ยอุ่นเลยเงียบเลยไม่ร้องละน่ะเห็นไหม น้องไม่ร้องละ ไปแม่ไปกินข้าวไม่เอาหรอก เดี๋ยวดูลูกให้ไป
เอาแล้วถุงแกงไหนอ่ะ
หลังรถ แม่ไปกินข้าว
ข้าวเดี๋ยวจะเทให้หมาเขาต้อง ใส่ตู้เย็นแล้วถุงข้าวดีกว่า
แน่นอนเกาะกัน แม่ไปกินข้าวไป หรือจะกินตรงนี้ แม่ไม่มีเทให้แล้ว